ผมเชื่อว่าจริงๆถึงแม้ว่าไม่ทำธุรกิจเราตื่นมาเราก็เจอกับปัญหาอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าใครจะสามารถที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ได้ไวมากน้อยแค่ไหนกว่ามันจะมาคิดเป็นระบบแบบนี้ได้มันก็ผ่านการเรียนรู้แบบลูกทุ่งมาพอสมควรอยู่แล้วนะครับถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบก็ถือว่าคุณโชคดีนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบอยู่ตอนนี้ผมก็มองว่า คุณก็ต้องหา passion จากตรงนั้นเพราะคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าวันไหนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตรงนั้นมันจะเอาไปต่อยอดได้ ชลากรเอกชัยพัฒนกุลครับเป็น ซี อี โอ ของบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่จำกัดมหาชนครับอันแรกเนี่ยภายใต้แบรนด์ohkajhuเราก็จะมีอยู่ประมาณสี่ channel หลักๆก็คือจะเป็นร้านนั่งทานปัจจุบันมีอยู่สามสิบหกร้านแล้วก็เป็น Delivery อีกสามแห่งแล้วก็จะมีที่เราร่วมมือกับ Synergy กับ โอ อาร์ แล้วก็วางขายในคาเฟ่อเมซอนนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในส่วนของ New Business นะครับเราก็จะมี Wrap and Roll หนึ่งสาขาแล้วก็มีโอจูสทั้งหมดเจ็ดสาขาครับผมแน่นอนแหละใน part ของธุรกิจอันนี้เรามีความภาคภูมิใจอยู่แล้วที่เราสามารถทำให้แบรนด์เล็กๆจากต่างจังหวัดแบรนด์ เอส เอ็ม บี เนี่ยสามารถเติบโตเข้ามาจนจะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเราไปตลาดเราไปซื้อผักสักชนิดหนึ่งเนี่ยถ้าเรารู้ทั้งรู้ว่าผักมันมีสารเคมียาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากที่จะซื้อไปให้คนในบ้านทานก็จริงๆจุดเริ่มต้นน่ะเราก็มาจากผมผมกับโจ้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.ต้น แล้วก็ตอนม.ปลายเรามีโอกาสไปดูงานที่มหาลัยเชียงใหม่เราก็มีโอกาสไปดูที่คณะเกษตรแล้วเราเห็นเขาเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการเพาะปลูกในการอะไรเงี้ยครับเราก็คุยกันเล่นๆว่าแบบเฮ้ยถ้าในอนาคตเราสามารถหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรทำด้วยกันอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าพื้นเพทั้งโจ้กับผมอะที่บ้านก็ทำเกี่ยวกับการเกษตรอยู่แล้วแล้วพอตอนจบมาปีห้าสามนะครับก็มาคุยกันแหละว่าแบบเอ้ยที่เคยคุยกันไว้ยังยังอยากจะทำอยู่ไหมอะไรเงี้ยก็บอกเออเขามีที่อยู่แปลงนึงถ้าอยากจะลองปลูกผักอะก็ลองดูก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราเริ่มทดลองปลูกผักในปีห้าสามสมัยนั้นนะนะไฮโดรโปนิกกับออร์แกนิกอ่ะคนยังไม่ค่อยรู้มากว่าแบบมันแตกต่างกันยังไงแล้วเราก็ปลูกเป็นออร์แกนิกเราปลูกในดินเนาะแต่ไฮโดรโปนิกเนี่ยมันจะปลูกในน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านอาหารเขาก็จะชอบเป็นไฮโดรโปนิกมากกว่าเพราะหนึ่งใบสวยใบใหญ่อันที่สองเลยคือการบริหารจัดการมันง่ายเพราะเขาไปถึงเขาตัดเขาล้างน้ำเขาก็ใช้ได้เลยแต่ของเราเนี่ยเนื่องจากมันปลูกในดินมันก็จะมีเศษดินบ้างใบมันก็เป็นรูเป็นอะไรบ้างการจัดการของเขามันก็ค่อนข้างยากเราก็เลยทำให้เราเจอปัญหาว่าเอ้ยถ้าเรายังส่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็อาจจะไปได้ถึงแค่จุดหนึ่งแล้วก็ไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นเราลองเปิดแบบคาเฟ่เล็กๆเป็นคาเฟ่สลัดแล้วก็มีร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเปิดร้านในปีห้าหก กว่ามันจะมาคิดเป็นระบบแบบนี้ได้ มันก็ผ่านการเรียนรู้แบบลูกทุ่งมาพอสมควรอยู่แล้วนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยที่ส่วนหนึ่งผมก็ชอบทำอาหาร แล้วเราก็ทดลองทำแล้วก็แบบให้ทุกคนมา test อย่างเงี้ย เอาง่ายๆเลยอย่างตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าเมนูไหนขายดี เราก็มีการเก็บข้อมูลว่า เอ๊ะวันนี้เราไปซื้อแซลมอนมาสองตัว ตอนเย็นปุ๊บเราก็นับสต็อก อ๋อ มันเหลือเท่านี้ แสดงว่าแซลมอนขายได้เท่านี้ เราก็จะรู้แล้วว่าเออเราต้องซื้อมาประมาณเท่าไหร่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะต้องซื้อเท่าไหร่ วันธรรมดาเราจะต้องซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เริ่มเรียนรู้จากอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างนี้เลย ระบบก็คือเหมือนแบบร้านอาหารเลย เราก็ทำเหมือนแบบลูกค้ามาแล้วก็จดออเดอร์ แล้วก็วิ่งไปที่ครัว ครัวเสร็จปุ๊บก็เอาเอาบิลมาคีย์ตอนนั้นน่ะก็คือเป็นแบบนั้นเลยตอนแรกเริ่ม เราก็พยายามอยากจะวางรากฐานวาง system ให้กับให้กับร้านเราเราเคยมีโอกาสไปทำงานที่กรุงเทพไปเดินร้านอะไรเราก็เห็นวิธีการทำงานของเขา การคีย์ระบบเพื่อหาสินค้าว่ามีไหมอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วอ๋ออันเนี้ยมันเรียกว่าระบบสต็อกนะ เราสนใจเราก็เอาโค้ดรหัสตัวนี้คีย์เข้าไปแล้วดูว่ามันเหลือกี่ชิ้น เหมือนกับว่าถ้าวันหนึ่งแบบฉันต้องออกไปนอกร้านได้ร้านก็ต้อง run ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มเอาตัวระบบเครื่องคิดเงินเข้ามาเอาระบบ พี โอ เอส ที่เข้ามาที่แบบ key order แล้วบิลวิ่งไปที่ครัวอะไรเงี้ยก็ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นแหละ ก็ไม่ใช่ว่าแบบ day one ปุ๊บแล้วแบบปึ๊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 บหมดเลย บางคนอาจจะไม่มีความรู้ด้านนี้แต่ว่าสมัยนี้ข้อมูลมันเบอร์ไวแล้วมันลึกมาก ถ้าสนใจค้นคว้าจริงๆอ่ะเขาก็จะเจอแหละว่ามันมันจะต้องทำยังไงโอเค แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สูตรตายตัวที่มันจะใช้ได้กับทั้งหมด มันก็ต้องเอามา adapt เอามาปรับให้มันเข้ากับของเรา เราให้ความสำคัญกับ อาร์ แอนด์ ดี เพราะว่าเราดูตั้งแต่ฟาร์มเลย วิจัยเลยว่าแบบสลัดพันธุ์ไหนที่มันปลูกในสภาพภูมิอากาศบ้านเราแล้วมันแบบยิวมันได้หรือมันเติบโตได้ดี ในขณะที่ในเรื่องของ part อาหารเราก็มีทีมเชฟมีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่คอยเก็บ feedback ลูกค้า แล้วก็เอาข้อมูลน่ะต่างๆมาวิเคราะห์แล้วก็ออกเป็นเมนูออกมาใหม่ๆเนี่ยครับเรามีการออกเมนูใหม่ทุกสองเดือนเนาะแล้วเราก็จะดู feedback ลูกค้าว่าเออลูกค้าเข้ามาใช้บริการสั่งออเดอร์นี้เยอะมากน้อยแค่ไหน feedback เป็นยังไงแล้วลูกค้าติชมยังไงเราก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปปรับสำหรับเมนูถัดๆไปนะครับเราก็จะดูเลยว่ากลุ่มคนที่สั่งเนี่ยเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าหรือเป็น Family หรือเป็นเพื่อนฝูงส่วนใหญ่ทานที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยครับเราก็จะเอาตัวเลขเอา Data ต่างๆมาวิเคราะห์จริงๆต้องบอกว่าทั้ง Wrap and Roll แล้วก็ ohkajhu ครับตอนที่เราแตกแบรนด์ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเรามี framework อยู่ประมาณสี่ข้อหลักๆอันแรกเลยก็คือมันต้องเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับตัว ohkajhu อันที่สองก็คือตลาดมันจะต้องมีขนาดที่ใหญ่พอที่เราแบบอยากจะลงไปอยู่ในตลาดนั้นส่วนข้อที่สามเนี่ยเราต้องสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้จากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะครับในตลาดและข้อสุดท้ายเลยคือ resource ที่เรามีอยู่ก็คือต้องใช้ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นครัวกลางทีม อาร์ แอนด์ ดี ทีม training ทีม coaching อย่างเงี้ยครับอย่างตัว Wrap and Roll เองอ่ะมันตอบโจทย์ในแง่ของมันสามารถ deliver ความเป็น ohkajhu ได้เลย แล้วใช้พื้นที่น้อยกว่า ohkajhu ถึงหนึ่งในสิบเราก็สามารถที่จะขยายได้ไวแล้วก็ตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่มีความเร่งรีบในปัจจุบัน ในขณะที่ตัวโอจูสเนี่ยทุกคนมาทานที่ร้านก็จะเห็นแหละว่าแบบทุกโต๊ะจะต้องมีสมูทตี้ของ ohkajhu วางอยู่ แล้วทำไมเราจะต้องให้ลูกค้าแบบมาที่ ohkajhu แล้วรอนานๆเพื่อที่จะทานสมูทตี้หรือทานสลัดสู้เราเอาร้านเนี่ยไปเปิดแล้วห้านาทีก็ได้ทานสมูทตี้น่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเกิดออกมาเป็น Wrap and Roll กับโอจูส ผมเชื่อว่าจริงๆ ถึงแม้ว่าไม่ทำธุรกิจเราตื่นมาเราก็เจอกับปัญหาอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าใครจะสามารถที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ได้ไวมากน้อยแค่ไหน เหมือนตอนนั้นอ่ะเราบอกว่าเอ้ยเราเปิดร้านสาขาเดียวเราก็โอเคแล้วตอบโจทย์อะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเราเปิดสองสาขามันจะเป็นยังไงนะ จนตอนนี้เราสามสิบกว่าสาขาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าปีนี้เราเปิดแบบห้าสาขาจะเป็นยังไงนะเอ้ยถ้าเรามีแบรนด์ใหม่จะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วพอเราเปิดปุ๊บเราก็จะเจอกับปัญหาพอเราเจอปัญหาปุ๊บเราก็ต้องแก้ปัญหาผมว่ามันควบคู่กันไปมันเหมือนกับเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะกับการเติบโตเพราะต้องบอกว่าสาขาหนึ่งตอนแรกอ่ะมันเล็กมากแล้วห้องครัวมันแค่สามคูณสามตารางเมตรเราก็ตอนที่เราเปิดสาขาสองนะครับด้วยความที่เรา concern ในเรื่องของคุณภาพเราเป็นห่วงว่าลูกค้าที่ไปทานที่สาขาสองจะได้รสชาติเหมือนกับที่สาขาหนึ่งไหมอะไรเงี้ยครับเราก็เลยตัดสินใจเอาสาขาหนึ่งเป็นครัวกลางย่อมๆก็ทำทั้งพวกน้ำสลัดทำซอสต่างๆอะไรเงี้ยครับจากตรงนั้นแล้วก็ส่งไปที่สาขาสองเราก็เรียนรู้เรื่องโลจิสติกเรื่องการเก็บรักษาอะไรไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนเปิดสาขากรุงเทพสาม สี่ ห้าเนี่ยเราก็ไม่ห่วงละในเรื่องของคุณภาพเพราะเราคุมได้ละจากที่เชียงใหม่มาเลยในส่วนของร้านอาหารเนี่ยจุดที่ยากที่สุดถ้าถามผมน่าจะเป็นในเรื่องของคนปัญหาเรื่องพนักงานในกรุงเทพเรื่อง turnover เนี่ยสยามอย่างเงี้ยสูงมากด้วยตอนที่เรามาเปิดกรุงเทพอะลูกค้าค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างหนักเราก็ต้องดูว่าเอ้ยปัญหามันอยู่ที่อะไรแล้วเราก็ต้องแก้ให้ตรงจุดการที่พนักงานเข้าใหม่เรื่อยๆเราก็ต้องมาคอยสอนเรื่อยๆถูกไหมครับเราก็เลยสร้าง ohkajhu Academy ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้เด็กเข้ามาปุ๊บเราสอนปุ๊บเขาซึมซับ ดี เอ็น เอ เขารู้ว่าต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่เขาก็พร้อมที่จะอยู่ในขณะที่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีการ training เลยพอลูกค้า complain เราก็ไปดูเด็กก็เด็กเราไม่มีการโค้ช training เด็กเลยเด็กก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนมันก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ในระยะยาวปัจจุบันเราก็มีการ co กับทางวิทยาลัยมากขึ้นในการที่จะแบบไปประชาสัมพันธ์ไปทำโครงการร่วมกันอะไรเงี้ยครับว่าให้เด็กแบบมาฝึกงานที่เราหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะได้มาเรียนรู้ว่าเอ้ยทำงานในร้านอาหารเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างเราก็พยายามที่จะเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นใน part ของฟาร์มก็ดีหรือหน้าร้านก็ดีคือผมมองว่าปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกแหละเพียงแต่ว่าบางเรื่องมันแก้ได้เลยบางเรื่องมันอาจจะแก้ไม่ได้อย่างโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของความคาดหวังของลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆปรับแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นเกี่ยวกับหน้างานแล้วเราสามารถแก้ได้เลยเราก็แก้เลย ถ้าสิ่งที่เราคิดแล้วมันดีอยู่แล้วมันต้องไม่เกิดปัญหาถูกไหมถ้ามันเกิดปัญหาแสดงว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ที่สุดหรือณวันนี้มันอาจจะตอบโจทย์แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วก็ได้ถึงแม้ว่าเราจะเป็น founder เราสร้างมันขึ้นมากับมือแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องโอเคแหละเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแต่เราอยากจะต่อยอดเนี่ยเราก็ต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญเป็นพิเศษหรือมีความรู้โน้ตฮาวด้านนั้นมาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็หา solution ใหม่ๆมาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตอนแรกเราก็ไม่ไว้ใจใครอยู่แล้วครับเราก็ต้อง follow up อยู่แล้วเราก็ต้องคุยกันเราก็ต้องตรวจงานเราก็ต้องอะไรอยู่แล้วจนถึงจุดหนึ่งที่เรามั่นใจแล้วว่าแบบเฮ้ยโอเคคนนี้ได้ในระดับไหนเราก็โอเคเราก็ปล่อยในระดับนั้นอย่างเงี้ยครับพอเราได้ทีมงานขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วอ่ะเราก็เริ่มปล่อยแล้วก็ให้เริ่มให้เขาทำเราก็เข้าไป follow up เราก็เริ่มดูว่าแบบเออ มันจะเป็นยังไงพอมันมีระบบ system แล้วว่าเออมันยังติดตรงไหนอยู่เราจะแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนของฟาร์มเองเราก็จะมีทีมส่งเสริมทีม คิว เอ คิว ซี ที่จะคอยตรวจผลผลิตคอยตรวจแปลงดินทั้งของเราแล้วก็ของเกษตรกรที่มาร่วมกับเราอะนะครับเราก็มีทีมส่งเสริมที่จะคอยไปสุ่มตรวจสี่ครั้งต่อปีขณะที่ของเราที่เราขอ อี ยู ไอ โฟม ต่างๆเนี่ยเขาตรวจแค่ปีละครั้งเพราะเราก็ concern ในเรื่องของเนี้ยเราอยากจะให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าเอ้ยผักที่เรารับจากเกษตรกรมามันมันปลอดภัยจริงๆมันไม่มีสารเคมียาฆ่าแมลงจริงๆพอผลผลิตมาส่งที่ฟาร์มเราแล้วเราก็มีการสุ่มตรวจผลผลิตอีกแล้วในอนาคตพอเราเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะลงทุนสร้าง in-house lab ของเราที่จะต้องตรวจผลผลิตทุกล็อตที่เกษตรกรเอามาส่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้คุณลูกค้าว่ามันปลอดภัยจริงๆในด้านของโรงงานเราก็มีทีม คิว ซี ที่จะต้องคอยตรวจทั้ง raw material เราต้องดูเลยไม่กายภาพชีวภาพน้ำหนักเนื้อสัตว์สีของมันหรือว่ารสชาติความเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกอย่างตั้งแต่ raw mat จนเข้ากระบวนการผลิตออกมาแล้วเราก็ต้องมีการตรวจในขณะที่หน้าสาขาเราก็มีการให้ความสำคัญในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นครัวและบริการใน part ของครัวเองเราก็จะมีทีม คิว เอ ที่เขาจะต้องไปตรวจการเก็บรักษาอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการทำงานของเด็กในครัวเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของเราไหมในขณะที่บริการเนี่ยเราก็มีทีม coaching training เราก็ต้องคอยมาตรวจเหมือนกันรวมถึงการที่เราจะเปิดสาขาหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องรับเด็กเข้ามาก่อนล่วงหน้าแล้วพาเด็กเนี่ยกระจายไปอยู่ตามสาขาที่เป็น seed store seed store ก็คืออย่างเช่นสาขานี้เด่นในเรื่องของการบริการเราก็จะเอาเด็กเข้ามา train อีกสาขาหนึ่งเด่นเรื่องครัวเราก็จะเอาเด็กครัวไปอยู่เพื่อที่จะให้เด็กเรียนในเรื่องของ hard skill เขาจะต้องรู้ว่าหน้างานจะต้องเจอกับอะไรบ้างประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้เขาเข้ามาที่ ohkajhu Academy เราก็มาเรียนในส่วนของ soft skill กับ attitude ก็มาเรียนรู้เมนูวิธีการตอบคุณลูกค้าอะไรเงี้ยครับอีกประมาณ สิบ วัน หลังจากนั้นก็จะเปิดสาขาพอเปิดสาขาเนี่ยก็ทีม coaching เนี่ยก็จะไปอยู่ด้วยอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน แล้วแต่เพื่อที่จะไปคอยโค้ชน้องว่าเออถ้าเจอแบบนี้ต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ยก็จะไป follow up ว่าเขาทำได้ดีหรือยังอะไรเงี้ยครับเรามองในเรื่องของ system เป็นหลัก เรามองว่าธุรกิจมันจะต้อง run ต่อไปได้ ถึงแม้ว่าวันนี้ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบก็ถือว่าคุณโชคดีนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบอยู่ตอนนี้ผมก็มองว่า คุณก็ต้องหา passion จากตรงนั้นเพราะคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าวันไหนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตรงนั้นมันจะเอาไปต่อยอดได้มองย้อนกลับไปก่อนนะอีกตอนช่วงเป็นเด็กผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมที่บ้านถึงต้องแบบส่งผมมาอยู่ร้านอะไหล่ของญาติมาทำงานน่ะทุกช่วงปิดเทอมเนี่ยผมก็จะต้องมาทุกปีเลยแต่พอเราได้แบบมีโอกาสมาทำธุรกิจจริงเราก็เลยถึงได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆอ่ะคนเรามันต้องเริ่มจากสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่ชอบก่อนหรือเราไม่เข้าใจมันก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตรงนั้นอ่ะมันก็เป็น skill ที่มันติดตัวไปพอเรามีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เราแบบอยากทำอ่ะพวกนี้เราได้เอามาใช้หมดเลยอย่างที่บอกว่าเราโชคดีที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ครอบครัวก็สนับสนุน ไม่ได้แบบว่าแบบห้ามปรามอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองย้อนกลับไปผมก็ไม่ได้คิดว่าตอนที่จะทำohkajhuจะต้องแบบมีสามสิบสาขาผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเหมือนกัน โอเคเราแค่แบบ enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่ แต่แน่นอนแหละมันก็ต้องแบบหล่อเลี้ยงตัวเองได้เนาะมันก็ต้อง cover ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเติบโตทีละ step เราก็ต้องมองว่าแบบเอ้ยการที่เราจะเปิดจากหนึ่งเป็นสองสาขามันจะต้องเจอกับอะไรบ้างเราก็ต้องคิดก่อนแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าที่เราคิดอ่ะกับที่เราเจอมันก็มีอะไรเยอะที่เราแบบคาดไม่ถึงเนี่ยก็ถึงบอกไงว่าแบบทุกวันนี้พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเออมันก็คือเราก็ต้องแก้ปัญหาแล้ว ถ้าถ้ามองย้อนกลับไปอย่างตอนที่ตัวผมเริ่มอ่ะเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามี เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อนคุณไม่ต้องไปเอาสิ่งอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยเราเริ่มจากตัวที่เราคิดว่ามันเป็น core value ของเราก่อนพอเราทำไปได้สักพักหนึ่งเราก็จะรู้แล้วว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แล้วมันจะเอาอะไรมาเติมได้มันจะเอาอะไรมาเสริมได้ถึงตอนนั้นนะเราก็ค่อยๆขยับขยายดีกว่าโอเคบางคนอาจจะคิดใหญ่ได้ถ้าเขาแบบมี skill หรือมีพื้นฐานหรือมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราไม่ว่ากันแต่ถ้าคนที่แบบไม่มีเลยเราก็เริ่มจากเล็กๆละกันนะครับเพราะว่าถ้าคุณเริ่มใหญ่เลยแล้วคุณ fail มันอาจจะแบบหมดกำลังใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณค่อยๆค่อยๆทำไปค่อยๆโตไปแล้วถึงจุดนึงอะ ถ้าเรารู้ detail ทุกอย่างถึงตอนนั้นน่ะไอ้เรื่องของการสเกลอะผมว่าไม่ใช่ปัญหาละแต่ถ้าเราจะสเกลเลยโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะแบบมีปัญหาอะไรหรือต้องทำยังไงอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายก็จะอาจจะตกม้าตายอืม